สวัสดีครับครูบีครับจากสถาบัน Thai Massage and Spa Academy ครับหลายคนมักสงสัยว่าทำธุรกิจนวดไทยและสปาให้ประสบความสำเร็จจะต้องทำอย่างไร ควรกู้ดีไหม และต้องลงทุนเงินเท่าไหร่ และถ้ากู้ควรกู้เท่าไหร่ดี หากต้องการที่จะเปิดร้านสปาควรมีบริการอะไรบ้างทรีทเมนต์แบบไหนถึงจะเหมาะกับความต้องการของลูกค้า ควรตั้งราคาทรีทเมนต์อยู่ที่เท่าไหร่ จัดโปรโมชั่นแบบไหนทำการตลาดอย่างไรให้เป็นที่รู้จัก และหากอยากต้องการที่จะรับพนักงาน พนักงานจะต้องมีคุณสมบัติแบบใด และหากอยากจะต้องการขายผลิตภัณฑ์ หรือต้องการเปิดร้านจะต้องติดต่อหน่วยงานประเภทใด หลักสูตรบริหารร้านนวดไทยและสปา เป็นหลักสูตรที่เข้าถึงข้อมูลเชิงลึกในการทำธุรกิจนวดไทยและสปา ซึ่งได้รวบรวมองค์ความรู้ด้านเกี่ยวกับธุรกิจนวดไทยและสปา การจัดสรรเงินทุน การออกแบบแผนธุรกิจที่เหมาะสม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำธุรกิจนวดไทยและสปาให้ประสบความสำเร็จทำธุรกิจแล้วรวย ลูกค้าชอบ คืนทุนได้เร็วกำไรงาม และเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจนวดไทยและสปา Thai Massage and Spa Academy สถาบันที่ตอบโจทย์ความต้องการในการทำธุรกิจนวดไทยและสปาของคุณ ด้วยมาตรฐานการเรียนการสอนอันดับหนึ่งที่จะพาคุณประสบความสำเร็จไปด้วยกัน พร้อมด้วยทีม Tax Thailand ที่จะคอยให้คำปรึกษาในการทำธุรกิจนวดไทยสปาของคุณ มั่นใจได้เลยว่าคุณจะไม่เดินโดยลำพังเราสัญญาครับ